โด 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 อ้าวแซ่บหลายบ่ หันหน้าเบิ่งดิแซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ เออแซ่บหลายจนนั่นบ่ได้สนใจพ่อเลยเนาะมึงนี่เนาะ เอากินเข้าไป ยังเหลือสี่อันพุ่นมื้ออื่นเดี๋ยวย่างมาอีก มื้ออื่นเฮ็ดอีกโตหนึ่งได้อีกสองอันจัดไปเลยมึง โด โดโด โดโด นั่น กูว่าแล้ววะ นี่ขาบแลนนี่ นี่ขาบแลนมาหยังคือนั่งกินตรงของมึงมึงหั่นน่ะ วางมันเข้าไป ไปเออไป อืมห้ามไปกัดสายไฟเด้อ บ่ได้เด้มึงนี่กูเสียเงินเป็นหมื่นเนี่ยละแท้แล้วกูว่า กัดแต่สายไฟอั่นใต้ท้องรถกูจนขาดหมด นี่ห้ามไปกัดสายเบรกกูนะ เฮ้ย ไปขึ้นไปกินเออนั่นละ เออไปนั่งกินอยู่หั่นละ เดี๋ยวมื้ออื่นพ่อย่างมาให้ใหม่ จัดไป ย่างมาจากสองอัน